เอาว่าว่างไหน
เอ้า ก็ไม้เจ้าเนาะ
เอาก็เว้าโลดเจ้าของก็ได้
อันนี้ป่ายูคาค่ะ ที่เพิ่นสิเอาขาย ปลูกได้จักปีแล้วเอื้อยนี่
ห่วย สิบ่ 5 ปีแล้วติ
ป่านี่ปลูกได้ 5 ปี
โดนคักโดนนี่นะ มันยังบ่ใหญ่ เพิ่นก็อยากตัดออก
เอาถิ่มเลยบ่ หรือจั่งใด
ก็บ่ล่ะ ตัดออกมันโป่งใหม่
โอ้
มันต้นแรกมันก็จั่งซี้ล่ะ มันใหญ่ยาก
อ๋อ อันนี้คือรอบต้นแรก
เออ
ทั้งเบิดจักไร่นี่เอื้อย
เอาอันซุมนี้มัน 4 ไร่นี่ล่ะ
รุ่นน้อย 4 ไร่ ขนาดจักนิ้วเนาะ ก็คือมันไหวอีหลีล่ะ ต้นใหญ่ก็มี ต้นน้อยก็มี แม่นบ่ข่อย อ๋อ ขนาดใหญ่ก็มี นี่ สัดส่วนใหญ่สิเป็นขนาดนี้ค่ะ นี่ สิเป็นขนาดนี้เบิด สัดส่วนใหญ่ รุ่นนี้ 4 ไร่